สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 18 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 8 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 30 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 6 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 20 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 12 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 18 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 16 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ 50 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 70 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 55 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 90 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 25 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 32 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 110 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 60 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 20 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 30 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 55 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 180 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 100 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 55 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 60 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 65 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 55 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 65 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 26 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 47 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 24 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 24 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 30 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 16 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 20 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 90 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 7 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท ฝักสะตอกิโลกรัมละ 100 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 28 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 100 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 64 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 46 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 10 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 32 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 12 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 15 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 14 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 130 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 120 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 8 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 60 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 70 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 20 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 120 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 0.6 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.3 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 200 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 56 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 12 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 12 บาท หน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ 12 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 15 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 14 ถึง 17 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 20 ถึง 22 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัมถังละ 340 กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 400 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 500 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 18 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 45 บาท ต่อไปเป็นรายการ บทวิเคราะห์นะครับ บทวิเคราะห์ เรื่องของ อีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะกับ การปลูกผักหลายชนิดที่ชอบอากาศเย็นและก็สามารถ ทนน้ำฝนได้บ้างนะครับ รวมถึงผักที่ต้องการความชื้น ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ผักที่แนะนำให้ปลูกในช่วงนี้ได้แก่นะครับกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปลี ผักกาดหอม ผักชีขึ้นช่าย ถั่วลันเตาและผักอื่นๆที่ชอบอากาศเย็นนะครับ ผักที่แนะนำให้ปลูกนะครับในอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ เดือนตุลาคมถึง ธันวาคมนะครับ ผักกินใบที่ชอบอากาศเย็นนะครับ เช่นผักกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปลี ผักกาดหอม ผักชี ผักขึ้นช่าย ปวยเล้งนะครับ ผักกินฝักนะครับ ก็เช่นถั่วลันเตา ผักอื่นๆ ก็เช่นข้าวโพดหวาน พริก มะเขือเทศ ถ้ามีโรงเรือนนะครับ หรือสามารถ ดูแลเรื่องน้ำได้ดีนะครับ ผักสวนครัวอายุสั้น เช่น ต้นหอม ผักบุ้งจีน กวางตุ้ง ปลูกง่ายขายได้เร็วนะครับ ผักที่ปลูกง่ายก็ถั่วงอก ต้นอ่อนทานตะวัน เห็ดนางฟ้า ปลูกง่ายขายได้เร็วนะครับ ควรศึกษานะครับความต้องการของตลาดในพื้นที่นะครับ เพื่อให้สามารถขายผลผลิตได้ราคาดีนะครับ ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ควรจะพิจารณาปัจจัยอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมเช่นสภาพพื้นที่สภาพอากาศในแต่ละวัน และก็ความต้องการของตลาดในพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะนำข้อมูลสถิติของ ผักขึ้นช่ายนะครับ มานำเสนอทุกท่านนะครับ สถิติ ราคาผักขึ้นช่ายย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ปีที่แล้วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ถัดมาสิงหาคม 2567 สูงสุด 118 บาท กันยายน 2567 สูงสุด 127 บาท ตุลาคม 2567 สูงสุด 112 บาท พฤศจิกายน 2567 สูงสุด 121 บาท ธันวาคม 2567 สูงสุด 70 บาท เดือนธันวาคมนี้รู้สึกว่าราคาจะตกลงมากนะครับ เมื่อเทียบกับ กรกฎาถึงพฤศจิกา 2567 ที่ผ่านมานะครับ ถัดมามกราคม 2568 ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ราคาสูงสุดอยู่ที่ 62 บาท ถัดมากุมภาพันธ์ 2568 สูงสุด 50 บาท มีนาคม 2568 สูงสุด 67 บาท เมษายน 2568 สูงสุด 42 บาท ถัดมาพฤษภาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 118 บาทนะครับ เดือนนี้ ราคาของผัก ขึ้นช่ายจะ ปรับราคาจะปรับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มิถุนายน 2568 สูงสุดอยู่ที่ 133 บาท ราคาก็เริ่มขยับขึ้นนะครับ ในช่วง พฤษภามิถุนายนนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคา ในช่วงกรกฎาถึงพฤศจิกาเนี่ยราคาเนี่ยจะสูงขึ้นมากเลยนะครับ และปีนี้ก็คาดว่านะครับ ราคา ของผักขึ้นช่ายก็จะปรับราคาสูงขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเทียบ กับเมื่อดูจาก สถิตินะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆก็มีผลนะครับ อย่างเช่น ช่วงฤดูกาลนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ การเพาะปลูกผักขึ้นช่ายก็คงไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ จะทำให้ ในช่วงที่ สามารถ ทำให้สามารถ ขาดแคลนผลผลิตออกสู่ตลาดราคาก็จะปรับสูงขึ้นนะครับ ทุกท่านนะครับก็สามารถนำข้อมูลนี้ไป ประกอบการตัดสินใจว่าจะปลูก หรือไม่นะครับ หรือจะปลูกในช่วงไหนดีนะครับ เพื่อให้ราคาออกสู่ตลาดได้ราคาดีนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับ ที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผัก ครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับ วันที่ 15 เมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป 18 กิโลกรัมนะครับเอาไปน้อยมากนะครับ 18 กิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับ ไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับ เรื่องของการขายผักนะครับ และการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วัน ละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ 17:30 น.นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป 19 นาฬิกาให้จอดรถ รอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ 19 นาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า350 บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ 10% รถ6ล้อ10ล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ 6,000 ถึง 8,000 บาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึง100บาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ200ถึง300 บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับใครสนใจก็ ลองนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับ เป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับ อันนี้เขาคงไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อน นะครับหลายสิบปีก่อน เขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับก็ มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองนะครับลอง ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา น่าจะใช่นะครับ ตั้งวันละ 1,500 ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละ1,000 กว่าบาทขึ้นนะครับโอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามา18กิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350 บาท เข้าไปขาย ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรี ตลาดสี่มุมเมืองก็800 บาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่านผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้ เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผมได้ช่องแคบหน่อยๆ กระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึง2 นาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผมก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อน ผ่านไปอีก1 นาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละ5 บาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆ ซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆ ก็เลยขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมด 18 กิโลกรัม ได้เงินมา 1,260 บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่าวนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขาย ผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ30 บาท บ้าง35 บาทบ้างและเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70 บาท ถ้าผมไปทันรอบ 17 นาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ120 บาทนี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไป800เสียค่าเข้าไปภายในตลาด350 บาท ก็รวมเป็น 1,150 บาท ผมขายผักได้ 1,260 บาทก็คงเหลือเงิน110 บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ เกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็น มือใหม่หรือว่า อยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่า มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับ จากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ 17 นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละ100กว่าบาทขึ้นนะครับ120 บาทอย่างเงี้ยนะครับ120 30นะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้า รอบ 17 นาฬิกาไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ 17 นาฬิกานะครับทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบ 19 นาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ 19 นาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ 60 70 80นะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึง80ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6ละ70หรือว่า60นี่ก็ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแล้วถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างละน้อยมันก็ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ